สวัสดีครับ ส่งงาน Nissan Terra อีกหนึ่งคันนะครับ ชุด Android ที วี ก็ วันนี้อยู่พัทยาใต้นะครับแมคโครพัทยาใต้ วันนี้ on tour มาระยองแล้วก็ล่องกลับมานะครับ ขึ้นกลับมา ออกพร้อมการจอหน้าจอเพดานนะครับ แบบนี้ เปิด YouTube อยู่ ทดสอบนะครับ ระบบนี้เป็น Android ที วี Box ก็ control ใช้งานผ่าน Air Mouse นะฮะจอเดิม Navi ปลดล็อกจอไม่ตัดต่อสายนะครับ อ่าฟัง คุณต่ายอรไทยนะฮะสาวสวย อ่านี่นะครับแอปพลิเคชันต่างๆ YouTube ผมอยากค้นหา ลาลาลอย เนี่ยผมก็พูดใส่ไมค์ตัวนี้นะครับ เอาใหม่ปึ๊บ โคตรคูล นี่โคตรคูลนะฮะ ป๊อปโอ๊ต โอ๊ตป๊อป ปอง นี่โคตรคูล ก็แชร์ hotspot จากมือถือเข้าไปครับ จอหน้าในโหมด เอช ดี เอ็ม ไอ จอแล้วก็เลือกออกจอหลังเป็นวิดีโอหนึ่งนะครับ แบบนี้ เล่นได้ง่ายๆ สะดวกสบายนะครับ กดปิดก็ลากปิดไปครับ อยากดูทีวีก็มีแอปพลิเคชันดูทีวีนะฮะ ไทยดีทีวีแล้วก็มีแอปอื่นๆอีกหลายตัวเลย แต่หลักๆก็ดูตัวนี้ได้ครับ เบรกมือลงให้ดูนะครับ นี่ เบรกมือลงแบบนี้แล้วปุ๊บภาพก็ยัง เล่นอยู่นะครับ แอปตัวนี้ก็ดูรายการสด
เมืองจังหวัดสระบุรี
ช่องเจ็ดนะครับ
ห่างจากร้านแรกไปประมาณ สิบห้า กิโลเมตร ได้เงินจากร้านสองแห่งนี้รวม
ช่องสาม ซิงกับเซิร์ฟเวอร์สักครู่ ลองเปิด Workpoint นะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องกีฬาดูบอลต้อยชอบดูบอลไหม
ครับ
นี่ไม่พลาดนะฮะ ดูบอลได้ด้วยนะครับ
พลาดทุกการเดินทาง
ทั้ง rerun ทั้ง rerun ทั้งสดดูได้หมดนะครับ หรือแม้แต่กีฬาอื่นๆ มากมายสนุกเกอร์ จะมีกอล์ฟมีเทนนิส มีอะไรต่างๆ บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ก็มีครับ แข่งรถก็มี ในโหมดต่อมาก็จะเป็นโหมดพวกช่องหนังนะครับ โมโนยี่สิบเก้า Fox ไทย เอช บี โอ อันนี้ดูมีลิขสิทธิ์หน่อย
กับที่เราสู้ที่ช่วยกัน
นี่นะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเปิด ไวครับ ถ้าอินเทอร์เน็ตคุณเร็ว <laughs> ก็ ได้เลยนะฮะ ช่องเด็กก็มีนะครับการ์ตูน นี่ผมลืมให้ดู มีช่องการ์ตูนเด็กด้วย ส่วนใหญ่ก็เพื่อลูก ติดตั้งไปก็ให้ลูกนั่งรถ
ลูกครับเพื่อลูก
บางทีเราไม่อยากให้เด็กๆขึ้นมาแล้วต้องถือโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย เราก็เปิดตรงนี้ฮะ ถ้าคุณแม่เด็กเล็กอยู่ให้คุณแม่ก็นั่งอยู่หลังก็นั่งเล่นให้เขากดเปิดดูให้ได้ครับ
จริงๆก็รู้ตัวอยู่แล้วเหมือนกันนะว่าถูกสงสัยมานาน
ง่ายๆ เอขอบคุณนะต้อยครับ ก็ติดตามผลงานกันมานะครับ วันนี้ก็นัดเจอกันที่พัทยาใต้นะครับ ขอบคุณครับ สนใจติดตั้งนะครับ ระบบนี้ของ Nissan Terra ก็ติดต่อน้าเอกครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หก สอง แปด หก Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ ขอบคุณครับ